เปิดมานะเนื้อเรื่องก็จะเล่าไปถึงอดีตนะคะว่า คือพ่อนายเอกเนี่ย ชีเอาเงินไปเล่นหุ้นจนหมดตัวนะคะ ทำให้ต้องเดินทางไปหาเงินที่ต่างประเทศ แล้วก็ระหว่างนั้นเนี่ย พ่อนายเอกนะคะก็ได้ฝาก นายเอกเนี่ยไว้กับคุณป้านะคะแล้วก็ให้นายเอกเนี่ยเข้าเรียนโรงเรียนประจำนะคะพร้อมกับลูกของคุณป้านะคะ ไม่กี่เดือนต่อมานะคะ ภาพก็จะทำให้เราเห็นว่านายเอกของเราที่ชื่อลีกีฮยอนอายุ 17 ปีเนี่ยก็ได้เข้าเรียนโรงเรียนประจำแล้วนะคะ ชื่อว่าโรงเรียนซอนแจ นายเอกของเรานะคะก็ตั้งเป้าหมายไว้อย่างยิ่งใหญ่เลยนะคะ ว่าชีเนี่ยจะตั้งใจคว้าที่1ของโรงเรียน จะสอบเข้าคณะแพทย์ด้วยคะแนนดีนะคะ แล้วก็จะเป็นหมอที่ค่าตัวแพง แล้วพี่ชายของนายเอกนะคะที่ชื่อบงกูเนี่ยชีก็ช็อต feel เลยเนาะว่า แน่ใจเหรอ ถ้าชีวิตคนเราเป็นไปได้สวยตามที่ฝันไว้แบบนั้น แล้วคุณอาที่เล่นหุ้นจนหมดตัวไปล่ะ ก็คือพ่อนายเอกนะคะเล่นหุ้นจนหมดตัวไปนะ นายเอกนะคะชีก็กำหมัดนะคะ แล้วก็บอกว่าแทนที่พี่จะพูดให้กำลังใจผมเนี่ย แต่พี่พูดแบบไม่นึกถึงใจคนอื่นเลยแบบนี้พี่แย่มากเลยนะ แล้วตัวอีพี่นะคะก็ช็อตแล้วช็อตอีกนะคะ ก็บอกว่าฉันกับแม่พยายามห้ามคุณอาไม่ให้ทำงานที่ต่างประเทศอย่างสุดกำลังแล้วเนาะ นายเอกนะคะก็เลยดึงคอเสื้อของอีพี่เนาะแล้วก็บอกว่าช่วยพูดให้กำลังใจหน่อยได้ไหมเนี่ย คือคนมันกำลัง hurt ๆอยู่ไง เอานายเอกอะคือชีก็เริ่มใช้กำลังแล้วเนาะ อีพี่เนี่ยก็เลยบอกว่าอย่าทำแบบนี้สิกีฮยอน คุณอาสั่งไม่ให้พวกเราทะเลาะกันแล้วก็สนิทกันเข้าไว้นะ แล้วตัวอีพี่เนี่ยก็ถามไปอีกนะคะว่าคุณอาเนี่ยขึ้นเครื่องไปนานแค่ไหนแล้ว นายเอกของเราเนี่ยก็ตอบไปด้วยความมั่นใจเลยนะคะว่า 107 ชั่วโมงกับ 32 นาที ก็คือแกนับละเอียดมากอะ แล้วด้วยความที่ว่าไอ้2คนเนี้ยก็คือยืนคุยกันนานมากๆนะคะ เหลืออีก 20 นาทีเนี่ยก็จะเข้าหอพักสายแล้วนะคะ พวกชีเนี่ยก็เลยใส่เกียร์หมาแล้วก็วิ่งสับเข้าโรงเรียนอย่างรวดเร็วนะคะ ต่อมานะคะภาพก็ตัดมาที่ตระกูลซันแจนะคะ ก็คือเป็นตระกูลของพระเอกนะคะ พระเอกอะชื่อโกซึงโจนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยพระเอกของเรานะคะก็คือกำลังนอนกอด หมานะคะ แล้วก็คือยังไม่ลุกเลย พี่สาวของพระเอกนะคะก็เลยมาตามด้วยอารมณ์ที่ฉุนเฉียวมากๆเลยนะคะชีก็บอกว่าโกซึงโจนายจะไม่ลุกออกจากที่นอนจริงๆใช่ไหม แล้วก็ ปึ้ง เปิดประตูเข้าไปเลยนะคะ แล้วพระเอกนะคะมันก็ตอบกลับได้หน้าหมั่นไส้มากๆเลยนะคะ ก็คือ มันน่ะบอกว่าพี่สั่งไดอาน่าอยู่หรอ ให้มันลุกหรือนั่งดีล่ะ แต่ถ้าพี่วีนแตกตะโกนเสียงดังขนาดนั้นน่ะอาจจะทำให้ไดอาน่าหงุดหงิดแล้วก็ไม่ลุกออกจากเตียงก็ได้นะ ตัวพระเอกนะคะชีก็ไม่ได้สนใจเลยนะว่าพี่เนี่ยกำลังโกรธแล้วก็ฉุนเฉียวอยู่นะคะ ชีนะก็ทำทรงแบบโอ๋ๆน้องหมาเนาะแล้วก็แบบแกตกใจเหรอไม่เป็นไรนะมานอนต่อกันเถอะก็คือไม่ได้สนใจอะไรเลยยายตัวพี่สาวนะคะชีเนี่ยก็นั่งลงบนเตียงเนาะแล้วก็บ่นตัดพ้อแบบ เฮ้ยตอนแรกฉันคิดว่าแค่พ่อเท่านั้นที่มีปัญหาแต่นายเนี่ยปัญหาเยอะกว่าอีกนายเนี่ยจะตามแฟนสาวไปเมืองนอกเนี่ยนะตั้งใจจะไล่ตามเธอไปจนกว่าตัวเองจะตายเลยใช่ไหมง่ายๆคือพระเอกเนี่ยจะตามแฟนไปเมืองนอกว่างั้นเถอะพระเอกของเราเนี่ยนะคะก็เงียบไปสักพักนะคะแล้วก็สวนกลับไปบอกว่าก็บอกแล้วไงว่าผมไม่ได้คบกับชินแฮริพี่สาวนะคะชีก็ไม่เชื่อนะแล้วก็ถามไปว่าถ้าไม่ใช่แล้วเป็นอะไรล่ะพระเอกนะคะก็เหงื่อตกหน่อยๆเนาะแล้วก็บอกว่า เป็นแฟนเก่าเหรอมั้งในตัวพี่สาวได้ฟังอย่างนั้นนะก็คืออื้อฮือโมโหควันขึ้นหัวเต็มไปหมดเลยจ้ะชีก็หยิบหมอนนะคะแล้วก็วิ่งไล่ทุบพระเอกนะไอ้พี่สาวนะคะชีก็ใจเย็นลงเนาะแล้วก็ ชีก็นัดเลื่อนเวลางานนะคะแล้วก็หันไปถามพระเอกว่าคือต้องการอะไรถึงได้ดื้อด้านไม่ยอมเข้าหอพักโรงเรียนแบบเนี้ยพระเอกเนี่ยมันก็ได้ใจนะคะแล้วก็แสยะยิ้มแล้วก็บอกว่าเลขที่79ถนนสาย135เขตมาโปก็คือมันอยากได้สตูดิโอพี่สาวมันนะคะไอ้ตัวพี่สาวพอชีได้ยินนะคะชีก็อึ้งเลยนะคะเพราะว่าสตูดิโอตรงนั้นน่ะมันเป็นทำเลทองติดแม่น้ำฮันแล้วก็หาซื้อยากนะคะพระเอกนะคะมันก็ทำหน้าหมั่นไส้ๆแล้วก็บอกนะคะว่าผมเองก็ชอบแม่น้ำฮันเหมือนกันนะต่อมานะคะภาพก็ได้ตัดมาที่งานประถมนิเทศหอพักนักเรียนนะคะประธานนักเรียนของหอพักนะคะชื่อชาจีวุกเป็นนักเรียนชั้นม.6 นะคะอีนะคะก็ได้มาชี้แจงพวกกฎข้อห้ามแล้วก็รายละเอียดในการแบ่งห้องพักนะคะเสร็จแล้วนะคะนายเอกของเราเนี่ยจะต้องไปดูรายชื่อห้องพักเองเนี่ยชีได้ไปดูรายชื่อห้องพักนะคะชีก็ดีใจใหญ่เลยนะคะเพราะว่าได้อยู่ห้อง301ซึ่งเป็นห้องเดียวกับพี่บุงกูนะคะพี่ชายของนายเอกพวกชีนะคะก็ดีใจใหญ่แล้วก็บอกว่าครอบครัวเดียวกันก็ต้องอยู่ด้วยกันสิจะให้อยู่กับคนแปลกหน้าได้ยังไงนะคะก็กอดกันกลมเลยนะและแล้วนะคะก็ถึงเวลาที่ต้องขนของเข้าห้องพักนะคะเอกนะคะชีก็เห็นว่าลิฟต์เนี่ยเต็มหมดแล้วก็คือต้องใช้บันไดแทนนะคะ นายเอกนะคะก็มัวแต่พูดนะคะหันมาอีกทีคือพี่วิ่งขึ้นบันไดไปแล้วพี่แกนะคะก็ยังบอกอีกว่าใครถึงก่อนเนี่ยจะได้เลือกเตียงนอนก่อนทั้งคู่นะคะก็เลยสับตีนแตกวิ่งขึ้นบันไดไปเลยค่ะพอถึงครึ่งทางนะคะชีก็บ่นแล้วว่าเราเนี่ยต้องมาแย่งที่นอนกับพี่บงกูเหรอเนี่ยว่าผมยังไม่แพ้พี่หรอกนะชีพูดปลุกใจตัวเองนะคะก็รีบวิ่งขึ้นบันไดไปเลยนะคะทำให้นายเอกของเรานะคะไม่ได้สังเกตว่ามีคนกำลังจะเดินลงบันไดนะคะนายเอกของเรานะคะก็เลยชนกับพี่หัวทองนะคะดังตึ้งเลยนะคะนายเอกของเราเนี่ยก็คือจะหงายหลังตกบันไดไปแล้วแต่ว่าดีนะคะที่พี่หัวทองเนี่ยคว้านายเอกไว้ทันทำให้นายเอกนะคะรอดตายมาได้นะคะทำเอานายเอกคือเหงื่อตกขวัญผวาไปหมดเลยนะคะพี่หัวทองนะคะก็หันไปถามนายเอกเลยว่าไม่เป็นไรใช่ไหมครับส่งสายตาแบบวิ้งๆแบบอย่างหล่ออะนี่นะคะก็เขินหน้าแดงด้วยความหล่อของรุ่นพี่นะคะแล้วก็ดูเหมือนกับว่านะคะนายเอกเนี่ยจะรู้จักรุ่นพี่คนนี้อยู่แล้วนะคะมังฮวานะคะก็ได้เปิดเผยว่ารุ่นพี่คนนี้ชื่อซอนแฮกีเป็นรุ่นพี่จากโรงเรียนมัธยมต้นซอนโฮซึ่งเป็นโรงเรียนเดียวกันกับที่นายเอกจบมานั่นเองนะคะเอกนะคะก็ได้อวยรุ่นพี่คนนี้เลยนะคะว่าเป็นคนที่มีบุคลิกนิสัยฐานะนะคะ perfect แล้วก็เป็นรุ่นพี่ที่อัจฉริยะก็ยังบอกอีกนะคะว่าเขาเนี่ยเป็นไอดอลของเราระหว่างที่นายเอกนะคะกำลังเพ้อฝันหน้าแดงนะคะพี่แฮกีนะคะก็ได้เรียกนายเอกนะคะ ลีกีฮยอน ซึ่งเสียงของรุ่นพี่เฮกีเนี่ยทำให้นายเอกหลุดออกมาจากความเพ้อฝันนะคะ พอนายเอกหันมาปุ๊บนะคะ รุ่นพี่แฮกีเนี่ยก็ทำเหมือนว่าจำนายเอกได้นะคะ เอกเนี่ยชีก็เขินหน้าแดงนะคะ ก็เขินๆนะคะ แล้วก็เดินถอยหลังไป ซึ่งนั่นทำให้นายเอกของเรานะคะ ตกบันไดอีกแล้วจ้า แต่ครั้งนี้รุ่นพี่แฮกีดันคว้าเอาไว้ไม่ทันนะคะ นายเอกของเราเนี่ยเกือบจะตกลงไปจริงๆแล้ว แต่ดันมีเท้ามาจากไหนไม่รู้นะคะ ถีบนายเอกไปฝั่งอื่นแทน ซึ่งนั่นทำให้นายเอกล้มไปตรงพุ่มดอกไม้พอดี ก็ได้รอดแบบเฉียดฉิวเลยนะคะ ในส่วนของตัวพระเอกนะคะ พอถีบนายเอกปุ๊บ คำแรกที่ทักเลยก็คือไดอาน่าเหรอเนี่ยก็จะบอกนะคะว่านายเอกอะเหมือนหมาที่พระเอกเลี้ยงชื่อว่าไดอาน่านายเอกนะคะก็สวนกลับไปเลยว่า นายว่าไงนะ พระเอกนะคะชีก็เอามือมาจับที่หัวนายเอกแล้วก็บอกว่านายคล้ายมันจังเลยนะนายเอกของเรานะคะชีก็หน้าแดงแล้วก็ปัดมือพระเอกออกนะคะเอกนะคะก็หันไปถามพระเอกเลยว่านายเป็นใครเอกมันก็ตอบด้วยความมั่นหน้านะคะว่าฉันเหรอฉันเป็นคนที่ช่วยชีวิตนายไว้เมื่อกี้ไง